ครับ เอา มื้อนี้ลงยูทูบ กดไลค์กดแชร์ได้เด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็พาสัตวแพทย์อาสา เอามาฉีดยางัวควายแก้ปากเปื่อยเท้าเปื่อย ให้กับเกษตรกรพี่น้องผู้เลี้ยงสัตว์นะครับ เพราะว่าน้ำท่วมฝนตกก็ย้านปากเปื่อยเท้าเปื่อยโรคระบาดในสัตว์หลายนะครับ มื้อนี้ก็มาเก็บตกก็ยังบ่ทันแล้ว ฉีดบ่ทันเครื่องบ้านโนนโดยหมอเฉลียวชาวนา อบต. นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามนะ อบต. ใกล้สิเลือกตั้งแล้วก็ฝากตรงนี้เด้อ นั่นนะ นะครับ สิฉีดยานะครับ นี่งัวควาย นี่คือคอกที่สี่ที่ห้าแล้ว เพราะว่าสัตว์ระบาด ปากเปื่อยเท้าเปื่อย โรคคอพุงคางค่อมนะครับ ระบาดแล้วก็ตายหลายพื้นที่ ก็เลยทางปศุสัตว์อำเภอเพิ่นก็ให้เอาวัคซีนนำมาฉีดรอบสอง นี่คือว่ายารอบสองครับพี่น้องนะครับ ยารอบสองนะครับ น้ำบ่ท่วมนี่ครับ ในการฉีดยานะครับ ตำเอา ตำเอานะครับพี่น้อง อ่ะ ฉีดเลย เพราะว่าป้องกันไว้นะครับ ฉีดเมื่อไหร่ฉีดบ่แล้วนะ
ฉีดแล้ว
ที่นะครับ อันนี้ก็
เป็นสลือสลืมขอจะเข็มนะ
<laughs> นะครับ ด้วยการฉีดยานะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทีมงานปศุสัตว์อาสานี่เด้อ ไปคอกเขาอีตัน ถือไป ไป ตัวละ 10 บาทซะละ
ค่ากาแฟแล้ว
เออ คันฉีดหลายตัว ตัวละ 10 บาทก็ฉีดตัวเดียว 50 <laughs> ตัวขึ้นหนักแต่ว่า <laughs> ตัวไกลเลย <laughs> หลายกว่าเก่าครับ นี่คือปศุสัตว์อาสาครับ อาสาฉีดให้พี่น้องนะครับ นี่ก็สิไป มันไปได้บ่หันน่ะ ไป ขอไปหาน้ำไปไทยครับ ไปได้นะครับ เนี่ยน้ำท่วมครับพี่น้อง น้ำท่วมเกษตรกรขึ้นมาหลาย เหลือแต่โนนที่ผูกงัว ยุงก็หลาย ย้านเป็นโรคระบาดปากเปื่อยเท้าเปื่อยนะครับ นะ ไป แล้วก็ไม่เพิ่นก็ได้ 10 บาท พ่อค้าเอ็มร้อยเพิ่น เอาคนนี้ก็มีตัวเนี่ย อันนี้ก็แม่นเตี้ย
แม่น
มื้อนี้ก็ฉีดแล้ว
อันนี้มันมีลูก
โอ้
ฉีด หมอโนฉีด
โอ้
อันนี้หมอโนฉีด
นะครับ ไปคอกต่อไปครับพี่น้อง อึ๊บ ขออนุญาตรอด มีโรคบ่ฉีดครับ มีโรคมัน แต่ว่าปศุสัตว์เขาก็ว่าให้ฉีดได้ แต่ว่ามันเสี่ยงต่อการถ้ามันดิ้น เพราะว่าเขาต้องจับ คันบ่มีซองเขาก็บ่จักฉีดนะฮะ ต้องขันดีเติบครับ อันนี้ชาวนาครับ ถือว่าฟังเพลงสบายใจเลยครับ นี่คือความสุขของคนอีสานนะครับ อยู่ท่งไฮ่ท่งนา เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ เลี้ยงงัว เลี้ยงควายนะครับ ตกแลงมากะมากินข้าวโฮมกัน คุยกันนะครับ ช่วงนี้ต้องเกี่ยวหญ้าให้งัวกิน เพราะน้ำท่วม ต้องหาเกี่ยวหญ้า งัวควายก็ออกคอกบ่ได้เด้พี่น้อง ลำบากของเกษตรกร มาฉีดในเจ้านี่ ครับ ฉีดคอกนี่งัวงามครับ ฉีดไป
เราเฮ็ดง่ายคือหยังนี่
บ่แม่นฉีดออกข้างที่พอคือเร็วแท้
นี่มันฉีดลงดินนี่
<laughs> ลงดินติ นี่เจ้าของงัวครับ นี่เจ้าของงัว มึงฮู้นะมันติบ่เจ็บ ครับ สามตัว เอา <coughs> ครับ เจ้าของงัวครับ เจ้าของงัว นี่เฟียงครับ ผู้ใดอยากได้มาเอา ผู้ใดอยากจูดก็เชิญตามสบายครับ นี่ครับ งัวแดงครับ งาม ผู้ใดต้องการมาติดต่อนะ ต้องเอาเนี่ย อันนี้นะ มันสิลงเล็บนำมันนี่ล่ะเนี่ย เนี่ย หาเนี่ยมาใส่ เอาหญ้าเอาหยังมาใส่ให้มันเหยียบ เอาแกบมาใส่ ครับ เรียบร้อยครับ เอาแบนนะ นะครับ เรียบร้อยครับ ให้ถือว่าคอกนี้เรียบร้อยนะครับ มาเข็มมานี่ มีหยังสิไปต่อหม่องใดอีกบ่ เออ ไปเลย เออ เอา สะดาค่าเรียบร้อยให้เพิ่นพุ่นละ นั่นนะครับ นี่ก็ถือว่าคอก มันก็สิไปต่อครับพี่น้อง ในคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้เด้อ กดไลค์กดแชร์